คืนที่ฝนตกหนัก พนักงานหนุ่มต้องทำงานล่วงเวลากับหัวหน้าฝ่ายหญิงที่ดูเปลี่ยนไปจากทุกวัน แต่สิ่งที่เขาเจอในความเงียบงันของออฟฟิศกลับทำให้เขาแทบหยุดหายใจคุณจะกล้าฟังจนถึงตอนจบหรือไม่ ไฟในห้องทำงานสว่างเพียงบางส่วน มุมหนึ่งเงามืดทอดยาวไปตามผนังสีซีด เสียงพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆ ผสมกับเสียงคลิกของนาฬิกาแขวน ผมนั่งก้มหน้ากับเอกสารกองโต ตัวหนังสือพร่ามัวจนตาลา กลิ่นหมึกพิมพ์ผสมกับกลิ่นกาแฟเย็นที่ค้างแก้ว อึดอัดราวกับเวลาถูกหยุดไว้ หัวหน้าฝ่ายหญิงเดินเข้ามาเงียบๆ รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเบาๆ แต่กลับสะท้อนชัดเจนในความเงียบ ผมเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ แววตาเธอคืนนั้นไม่เหมือนเดิม ปกติแข็งกร้าวเย็นชา แต่คืนนี้กลับอ่อนลง เหมือนแฝงอะไรบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ เธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะตรงหน้าผม เสียงกระแทกเบาๆทำให้ผมสะดุ้ง มือเธอสั่นเล็กน้อย ผมสังเกตเห็นรอยแดงจางๆบนข้อมือ ผมเอ่ยถามเสียงเบา หัวหน้าสบายดีหรือเปล่าครับ เธอยิ้มบางแต่แฝงความตึงเครียด รอยยิ้มนั้นไม่เคยปรากฏในที่ทำงานมาก่อน อากาศในห้องเริ่มหนักอึ้ง กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยปะปนกับกลิ่นฝุ่นเก่า ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นในอก หัวใจเต้นแรงโดยไร้เหตุผล เธอเดินอ้อมมาข้างหลัง เสียงส้นสูงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมได้ยินเสียงหายใจสั้นและถี่ เหมือนเธอกำลังซ่อนความหวาดกลัวบางอย่าง มือเธอแตะที่บ่าผม เย็นเฉียบจนผิวขนลุก ผมเกรงทันทีไม่กล้าหันไปมอง ลมหายใจเธอเป่ารดต้นคอ เธอก้มลงกระซิบ คืนนี้คุณเชื่อใจฉันได้หรือเปล่า น้ำเสียงสั่นพร่า แต่ในนั้นมีแรงกดดันประหลาด ผมยังไม่ทันตอบ ไฟฟ้าในห้องกระพริบแรง เสียงดังปังจากทางเดินด้านนอก เหมือนใครบางคนทุบกำแพงเต็มแรง เธอสะดุ้งเฮือก มือกดบ่าผมแน่นขึ้น ผมหันขวับไปทางประตู แต่ทางเดินว่างเปล่าไม่มีใคร ความเงียบถามกลับมาอีกครั้ง ทว่าไม่เหมือนเดิม เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ เธอก้มหน้าลงกระซิบเสียงแผ่วจนแทบไม่เป็นคำ อย่าออกไปตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมา หัวใจผมแทบหยุดเต้น เสียงคลิกนาฬิกายิ่งดังชัดเจน และทุกวินาทีต่อจากนั้น ผมรู้สึกว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมาจากความมืดข้างนอกห้อง แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เงาที่ทอดยาวบนผนังบิดเบี้ยวไปมา เหมือนเงาคนนับสิบกำลังเคลื่อนไหว แต่มีเพียงผมกับหัวหน้าในห้องเท่านั้น ผมขยับเก้าอี้อย่างช้าๆ เสียงขาเหล็กเสียดสีกับพื้นดังครืด หัวหน้าก้มลงกระชับมือบนบ่าผม แรงบีบรุนแรงเกินกว่าผู้หญิงธรรมดาจะทำได้ ผมหันมองเธอ แววตาที่เคยอ่อนโยนเมื่อครู่หายไป แทนที่ด้วยสายตาตื่นตระหนก เหมือนคนกำลังหนีบางสิ่งที่มองไม่เห็น ใคร เขาคือใคร ผมถามเสียงสั่น หัวหน้าไม่ตอบ เพียงส่ายหัวช้าๆ ริมฝีปากเธอสั่นไหวเหมือนกำลังภาวนา เสียงฝีเท้าแผ่วเบาออยมาจากทางเดิน ช้าและหนัก เหมือนใครบางคนลากขาไปตามพื้น เสียงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจผมเต้นแรงจนหูอื้อ ผมมองประตูไม้สีน้ำตาลที่ปิดสนิท มือเผลอกำปากกาในมือแน่น เหงื่อไหลลงขมับช้าๆ ในห้องเย็นจัดแต่ร่างผมกลับร้อนระอุ หัวหน้าก้มลงกระซิบอีกครั้ง อย่ามองประตู เสียงเธอสั่นเหมือนจะร้องไห้ เขาไม่ชอบให้ใครมองตรงๆ คำพูดนั้นเหมือนสั่งตรึงร่างผมกับเก้าอี้ ผมพยายามหันสายตาหนี แต่ประตูเหมือนดึงดูดบังคับให้จ้อง เสียงฝีเท้าหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าประตู ความเงียบเข้ามาแทนที่ หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงเล็บยาวๆกรีดไปบนแผ่นไม้ก็ดังขึ้น ครืดครืด ผมกัดฟันแน่นจนกรามปวด หัวหน้าก้มหน้าปิดหูเหมือนเด็กเล็ก ไหล่เธอสั่นสถาน ประตูไม่เปิด แต่รอยขีดข่วนยาวปรากฏบนบานไม้ สีขาวแตกออกเป็นเส้นหยัก ผมรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่อีกฝั่ง จ้องมองเข้ามา เฝ้ารอให้ใครสักคนก้าวพลาด ผมยกมือหัวหน้าขึ้น พยายามให้เธอเงยหน้ามอง แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากพูดแผ่วเบาแทบฟังไม่ออก เขาตามฉันมานานแล้ว คืนนี้คงหนีไม่พ้น ลมหายใจผมติดขัด ผมอยากถามว่ามันคืออะไร แต่น้ำเสียงเธอทำให้คำพูดติดอยู่ในลำคอ ผมได้ยินเสียงบางอย่างเล็ดลอดเข้ามาในห้อง เสียงกระซิบหลายเสียงทับซ้อน เหมือนคนกำลังสวดมนต์ ทว่าไม่ใช่ภาษาที่ผมรู้จัก ผนังห้องสั่นสะเทือนเบาๆ เอกสารบนโต๊ะปลิวลงพื้น พัดลมเพดานหยุดหมุนเองโดยไม่มีเหตุผล อากาศนิ่งสนิทราวกับไม่มีออกซิเจนหลงเหลือ ผมขยับลุกขึ้น แต่หัวหน้ากดไหล่ผมให้นั่ง เธอส่ายหน้าแรงๆ อย่า ถ้าออกไปตอนนี้เขาจะเอาตัวคุณแทน คำพูดนั้นทำให้ร่างผมแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงกรีดประตูหยุดลงกระทันหัน ความเงียบกลับมาหนักหน่วงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม ผมสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งเข้ามาแล้ว โดยที่ประตูไม่เคยเปิดออก อากาศเย็นเฉียบซึมเข้ามาจากด้านหลัง ลมหายใจรดต้นคออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ของหัวหน้า ผมสะดุ้งหันขวับ เก้าอี้เกือบล้ม ในเงามืดมุมห้อง มีร่างสูงโปร่งยืนอยู่ เคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนรูปปั้น ร่างนั้นไม่มีใบหน้า เพียงผิวสีขาวซีดเรียบสนิท แต่ดวงตาสีดำสนิทสองดวงกลับลอยอยู่บนผิว มองตรงมาที่ผม เหมือนจ้องทะลุเข้าไปในกระดูก ผมเผลอถอยหลังชนโต๊ะ เอกสารร่วงกระจายเต็มพื้น หัวหน้าลุกขึ้นยืนขวางหน้า ทั้งร่างเธอสั่นแต่ยังยืดตัวบังไว้ ไม่ใช่เขา เสียงหัวหน้าเปล่งออกมาสั้นและแข็ง เป้าหมายคือฉันไม่ใช่เขา ร่างขาวซีดเอนศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังรับฟัง แล้วเสียงกระซิบหลายสิบเสียงดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับอยู่กลางฝูงชนที่พูดประโยคเดียวกัน ทุกคำบีบประสาทจนหูผมเจ็บแสบ ผมยกมือกดหูตัวเอง เสียงนั้นยังทะลุผ่านเข้ามา หัวหน้าเดินก้าวช้าๆไปข้างหน้า เธอสั่นเทาแต่ดวงตากลับมุ่งมั่น เธอหันมามองผมครั้งสุดท้าย ถ้าเขาเอาตัวฉันไปคุณต้องหนีห้ามหันกลับมา ผมส่ายหัวทันที เสียงผมขาดห้วง ไม่ ผมจะไม่ทิ้งคุณ แต่เธอยิ้มเศร้า ยิ้มที่ผมไม่เคยเห็นในที่ทำงานมาก่อน ทันใดนั้นไฟในห้องดับสนิท ความมืดโถมเข้ามาราวกับทะเล เสียงกรีดร้องสั้นๆดังขึ้นจากหัวหน้า ตามด้วยเสียงของสิ่งนั้นดังสะท้อนทั่วห้อง เหมือนเสียงกระดูกหักทีละข้อ ผมวิ่งไปข้างหน้า แต่กลับคว้าถูกเพียงอากาศ ความมืดทำให้ทุกอย่างหายไป เหลือเพียงกลิ่นคาวเหมือนสนิมเหล็ก ลอยอบอวนจนหายใจแทบไม่ออก แสงไฟกลับมาติดขึ้น แต่หัวหน้าหายไปแล้ว โต๊ะและเก้าอี้กลับเข้าที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพียงรอยขีดข่วนยาวบนประตู ยังปรากฏอยู่ให้เห็นชัดเจน ผมยืนนิ่ง ขาทั้งสองอ่อนแรง เสียงคลิกของนาฬิกาบนผนังดังขึ้นอีกครั้ง ทว่าเสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่เสียงเครื่องจักร แต่เป็นเสียงหัวใจใครบางคนเต้นอยู่ข้างใน ผมกลืนน้ำลายฝืดๆ สายตาหันไปที่ประตู เงาสีดำทาบอยู่ตรงบานไม้ ยาวเหยียดเกินกว่าคนธรรมดา และในเงานั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งเล็กกว่า กำลังดิ้นรนพยายามหนี เงาที่ดิ้นรนอยู่หลังประตูขยับแรงขึ้น เหมือนมีบางคนถูกบีบอัดไว้ในนั้น เสียงเคาะดังปังๆถี่และรุนแรง คล้ายคนกำลังทุบกำแพงเพื่อขอความช่วยเหลือ ผมยืนตัวแข็ง เหงื่อไหลซึมลงแผ่นหลัง ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก เงาสูงโปร่งยังคงนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่เงาเล็กกลับดิ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงร้องที่ไม่ออกเสียงดังลอดมา เหมือนมีคนกำลังอ้าปากกรีดร้อง แต่ไร้ซึ่งลมหายใจ ผมก้าวถอยหลังช้าๆ แต่สายตาไม่อาจละจากภาพตรงหน้า ประตูไม้เริ่มบิดเบี้ยว รอยขีดข่วนขยายยาวเหมือนถูกกรีดจากด้านใน ไม้แผ่นหนาเริ่มแยกออก เผยให้เห็นความมืดข้นคลักที่ไหลรินออกมา กลิ่นคาวสนิมและกลิ่นเนื้อเน่าโชยเข้าจมูก ผมแทบอาเจียน แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนมีแรงกดมองไม่เห็นบังคับให้ยืนอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น มือซีดขาวโผล่ทะลุออกมาจากประตู เล็บยาวแหลมขูดกับไม้จนเกิดเสียงแสบหู เลือดสีดำข้นซึมออกตามร่องเล็บ หยดลงพื้นทีละหยด ทิ้งรอยเปื้อนเหมือนคราบหมึก ผมเผลออ้าปากตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา คอแห้งผากเหมือนถูกดูดความชื้นไปทั้งหมด เงาสูงโปร่งก้าวมาข้างหน้า ช้าและมั่นคง ทุกย่างก้าวของมัน เสียงกระซิบหลายสิบเสียงดังประสานกัน ราวกับบทสวดมนต์โบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ ดวงตาดำสนิทคู่นั้นมองทะลุเข้ามาในหัว ผมเห็นภาพแวบหนึ่ง เป็นห้องทำงานเดียวกันนี้ แต่เก่าโทรมจนแทบไม่เหลือเค้าโครง ผนังลอกรอยเลือดเกรอะกรัง และในมุมนั้นหัวหน้ากำลังถูกมัดไว้ ปากถูกปิดด้วยผ้าเปื้อนเลือด น้ำตาไหลพราก ภาพนั้นหายไปในพริบตา ผมสะดุ้งถอยหลังชนโต๊ะ เสียงดังโครมทำให้สิ่งนั้นหยุด เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังพิจารณาเหยื่อ ผมได้ยินเสียงหัวหน้าดังขึ้น ไม่ใช่จากตรงหน้า แต่ดังก้องในหัว อย่าเชื่อภาพที่เห็น มันคือกับดัก ผมกัดฟันแน่น พยายามไม่มองตรงไปที่ร่างนั้น แต่ดวงตาดำคู่นั้นบังคับให้สายตาผมดึงดูดกลับไป ยิ่งฝืนไม่มอง ยิ่งเจ็บปวดเหมือนกะโหลกถูกบีบ เสียงเคาะประตูหยุดลงทันที เงาเล็กหายไป เหลือเพียงรอยแตกบิดเบี้ยวบนไม้ และมือซีดที่ยังคงยื่นออกมา นิ้วมันค่อยๆงอเรียก เชิญชวนให้ผมเข้าไปใกล้ ผมหอบหายใจแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดเน่า หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่สมองสั่งให้วิ่งออกไปให้ไกลที่สุด ผมกระชากเก้าอี้ขวางระหว่างตัวเองกับประตู รีบหันไปที่หน้าต่าง หวังจะเปิดออก แต่กระจกกลับสะท้อนภาพที่ไม่ใช่ผม ในกระจกคือใบหน้าหัวหน้า ซีดเผือดเต็มไปด้วยรอยน้ำตา ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ พูดคำว่า หนี ทันใดนั้น รอยแตกบนประตูขยายกว้าง เสียงเนื้อฉีกขาดดังชัด เงาสูงโปร่งเริ่มเคลื่อนผ่านรอยแตกเข้ามา ร่างมันบิดตัวเหมือนงู เลื้อยผ่านช่องที่แคบเกินกว่ามนุษย์จะลอดได้ ผมก้าวถอยจนหลังชนกำแพง ไม่มีทางหนี มือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าผมแน่น เล็บยาวกดเข้าผิวหนัง ความเจ็บแล่นผ่านกระดูก ผมกรีดร้องครั้งแรก เสียงดังสะท้อนกลับไปกลับมาในห้องว่าง หัวหน้าปรากฏอีกครั้ง ครั้งนี้ตรงข้างประตู แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลฉีกขาด เลือดคล้ำไหลอม เธอยื่นมือมาทางผม อย่ามองมัน มองฉันแทน น้ำตาผมรินลงโดยไม่รู้ตัว ผมบังคับสายตาออกจากดวงตาดำมืดของสิ่งนั้น มองไปยังหัวหน้าที่บอบช้ำ ทันใดนั้นแรงที่ข้อเท้าก็คลายออก สิ่งนั้นส่งเสียงแหลมสูง เหมือนโลหะเสียดสีกัน ความมืดรอบห้องหมุนวนราวกับพายุ เอกสารปลิวว่อน ไฟบนเพดานระเบิดเสียงดังเปรี้ยง ประกายไฟตกใส่พื้นเป็นสาย ผมอาศัยจังหวะนั้นพุ่งไปที่ประตู ผลักออกสุดแรง บานไม้ที่ควรหนักกลับเปิดง่ายผิดปกติ ผมวิ่งออกไปในทางเดินยาว แสงไฟสลัวสลัวกระพริบถี่ เสียงฝีเท้าตามมาติดๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร ผมวิ่งสุดแรง จนถึงลิฟต์ แต่ประตูลิฟต์ปิดตาย ไฟบอกชั้นดับสนิท ผมหันไปทางบันไดหนีไฟ ประตูเหล็กเปิดค้างอยู่ ผมไม่ลังเลรีบวิ่งลงทันที เสียงฝีเท้ายังคงดังตามมา บางครั้งหนักเหมือนผู้ชายวิ่ง บางครั้งเบาเหมือนเด็กเล็กกระโดด เสียงสับสนจนขนลุกซู่ เมื่อถึงชั้นล่าง ผมพุ่งออกประตูไปด้านนอก อากาศกลางคืนเย็นเฉียบตีหน้า แต่ไม่มีความโล่งงอกใดๆ เพราะตรงลานกว้างหน้าอาคาร หัวหน้าฝ่ายหญิงยืนอยู่ เธอสวมชุดทำงานเดิม ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บ ใบหน้าเรียบเฉยเหมือนทุกวัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจ คือร่างสูงโปร่งซีดเผือด ยืนทับเงาเธอพอดี ดวงตาดำสนิทคู่นั้น มองตรงมาที่ผม พร้อมกับริมฝีปากหัวหน้าที่ขยับ พูดประโยคสั้นๆ คราวนี้ถึงตาคุณแล้ว ลานกว้างหน้าอาคารเงียบงันผิดปกติ ไม่มีแม้เสียงจักจั่นหรือเสียงรถบนถนน แสงไฟขนาดนกระพริบวูบวาบ ทอดเงาของหัวหน้าซ้อนทับกับร่างซีดโปร่งนั้น จนแยกไม่ออกว่าร่างไหนเป็นของจริง ผมยืนนิ่ง ขาแข็งราวกับถูกตรึงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมานอกกอกดวงตาดำสนิทคู่นั้นยังคงจ้อง เหมือนรอคำตอบจากผม หัวหน้า เสียงผมแหกพร่า คำสั้นๆหลุดออกมาแทบไม่เป็นเสียง เธอไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ตรงมาที่ผม ทันใดนั้น ร่างซีดโปร่งก้าวออกมาจากเงา สูงเกินมนุษย์ ไหล่บิดเบี้ยวเหมือนข้อกระดูกไม่เข้าที่ ทุกย่างก้าวของมัน พื้นคอนกรีตสั่นสะเทือนเล็กน้อย ผมถอยหลังอัตโนมัติ อากาศเย็นจัดราวกับฤดูหนาว ทั้งที่เป็นค่ำคืนกลางฤดูร้อน ลมหายใจผมออกมาเป็นไอขาว ปอดแสบเหมือนสูดน้ำแข็งเข้าไป เสียงกระซิบหลายเสียงดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มาจากรอบทิศ ทั้งจากต้นไม้ จากเงาเสาไฟ แม้กระทั่งจากใต้ฝ่าเท้าผมเอง เขาเลือกแล้ว เสียงหนึ่งชัดเจนแทรกขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร แต่ดังก้องอยู่ในสมอง เหมือนมีใครพูดตรงข้างหู ผมสั่นหัวแรงๆ พยายามไม่เชื่อ แต่หัวหน้าก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ทว่าในแววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนไม่ใช่เธออีกต่อไป คุณไม่ควรอยู่ที่นี่คืนนี้ เสียงเธอแผ่วเบา เหมือนลมพัดผ่านใบหญ้า แต่เมื่อคุณเห็นแล้วคุณก็หลีกหนีไม่ได้ ผมถอยหลังไปจนชิดกำแพงอาคาร ไม่มีทางหนีต่อ เงาสูงโปร่งหยุดยืนตรงหน้า มันโน้มตัวลง ใบหน้าขาวซีดไร้เค้าโครงใกล้เข้ามา จนผมมองเห็นเส้นเลือดสีดำไหลลวนใต้ผิว ทันใดนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นจากชั้นบนอาคาร กระจกแตกกระจาย ไฟสาดสว่างลงมา ทำให้ร่างนั้นชะงัก หันไปมองต้นเสียง ผมไม่รอช้า รีบวิ่งออกจากลานกว้าง เท้าวิ่งกระแทกพื้นอย่างไร้ทิศทาง หัวใจเต้นแรงแทบระเบิด ลมหายใจดังหอบ ทุกก้าวเหมือนวิ่งฝ่าความมืดที่หนาแน่น ถนนด้านนอกกลับว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีผู้คน แม้แต่เสียงสุนัขเห่า เมืองทั้งเมืองดูเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าผมสะท้อนก้อง ผมวิ่งไปจนถึงสี่แยก ไฟสัญญาณจราจรกระพริบสีแดงไม่หยุด ทุกทิศทางว่างเปล่า ทว่าในกระจกเงาของตู้โทรศัพท์เก่า ผมเห็นเงาของมันยืนอยู่ข้างหลัง ทั้งที่รอบตัวผมไม่มีใคร ผมหันขวับ แต่เจอเพียงความว่าง เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในหู แล้วเสียงของหัวหน้าก็ดังซ้อนขึ้นมาอีกครั้ง อย่าหยุด วิ่งต่อไป ขาผมแทบหมดแรง แต่ต้องบังคับตัวเองก้าวต่อ จนถึงสวนสาธารณะรกร้างกลางเมือง ต้นไม้สูงโยกไปมา ใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบเตือนล่วงหน้า ผมหยุดยืนหอบหายใจ เงยหน้ามองรอบๆ ไฟถนนดับสนิท เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวส่องลอดกิ่งไม้ แต่ในเงานั้น ผมเห็นเงาของหัวหน้าชัดเจน ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมเดินเข้าไปอย่างระแวง หัวหน้า เสียงผมสั่น นี่คุณจริงๆใช่ไหม เธอหันมาช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลฉีกขาดเหมือนภาพที่เคยเห็น แต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันไม่มีเวลามาก ฟังฉันดีๆ ผมกลืนน้ำลายฝืดคอ ยืนฟังโดยไม่ขยับ มันไม่ใช่แค่เงา เธอพูดต่อ มันคือสิ่งที่ติดตามทุกคนที่ทำสัญญากับมัน ผมขมวดคิ้ว สัญญาอะไร เธอส่ายหน้า สัญญาที่แลกความสำเร็จ ตำแหน่ง อำนาจ น้ำเสียงเธอสั่น ฉันเองก็เคยทำ ตอนที่อยากได้เก้าอี้หัวหน้าฝ่าย คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายผมหยุดไหล สมองมึนงง ทุกอย่างชัดเจนขึ้น รอยแผลบนข้อมือ ความหวาดกลัวในสายตา ทุกอย่างไม่ใช่เพราะงานกดดัน แต่เพราะสิ่งนี้ เธอก้าวเข้ามาใกล้ มันต้องการเจ้าของสัญญาคนใหม่ และมันเลือกคุณ ผมถอยหลังทันที ไม่ ผมไม่เคยขออะไรแบบนั้น เธอส่ายหน้า ไม่จำเป็นต้องขอแค่คุณอยู่ในห้องตอนนั้น มันก็ถือว่าคุณรับช่วงต่อ คำพูดนั้นเหมือนประโยคตัดสิน ผมตัวเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นจนควบคุมไม่ได้ ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอก ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน ต้นไม้โยกแรงจนใบไม้ร่วงกราว เงาสูงโปร่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ยืนอยู่ห่างๆ แต่โผล่ขึ้นจากเงาผมเอง สูงชะลูดเหนือร่างจนบดบังแสงจันทร์ หัวหน้ากรีดร้อง เสียงเธอแหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก ร่างเธอดึงผมไว้ แต่เงานั้นก็กางแขนยาวออก คลุมทั้งสองไว้ในความมืดมิด ผมรู้สึกเหมือนถูกจมลงในทะเลดำ ไร้แสงไร้เสียง มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นดังต่อเนื่อง และเสียงกระซิบหลายร้อยเสียง พูดประโยคเดียวกัน เจ้าของคนใหม่ ทุกสิ่งดับวูบ เหมือนถูกดึงออกจากโลกใบเดิม และเมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลับพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องทำงานเดิม ไฟเพดานสว่างจ้า โต๊ะเอกสารเรียงเป็นระเบียบ แต่เก้าอี้หัวหน้าว่างเปล่า ผมกระพริบตา ทุกอย่างเหมือนคืนแรกที่เริ่มต้น ยกเว้นเพียงอย่างเดียว เงาดำสูงโปร่งทาบทับอยู่ใต้เก้าอี้นั้น ราวกับบอกว่า ที่นี่ คือที่ของผมแล้ว เสียงฝนกระทบกระจกยังคงดังต่อเนื่องราวกับจะย้ำเตือนว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา ชายหนุ่มมองไปรอบห้องทำงานที่เริ่มมืดลงทุกทีแสงจากหลอดไฟเพียงไม่กี่ดวงทำให้เกิดเงาทาบบนผนัง หัวหน้าฝ่ายหญิงนั่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะทำงานของเธอเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารกระจัดกระจายแต่สิ่งที่สะดุดตาคือรอยยิ้มแปลกประหลาดที่ไม่เหมือนทุกวัน ทำไมคืนนี้เงียบจังเธอพูดเสียงเบาพลางเอียงหน้าเล็กน้อย ชายหนุ่มกลืนน้ำลายความอึดอัดเริ่มกดทับอกเสียงแอร์ดังหึ่งๆกลายเป็นเสียงที่รบกวนจนเขารู้สึกเวียนหัว เขายกแก้วน้ำขึ้นดื่มแต่กลับพบว่ามือสั่นเล็กน้อยน้ำเย็นที่สัมผัสปลายลิ้นกลับขมปนแปลกประหลาดไม่เหมือนรสปกติ เธอลุกขึ้นช้าๆเดินอ้อมมาหากลิ่นน้ำหอมลอยคลุ้งกลิ่นนั้นเข้มเกินไปจนแทบหายใจไม่ออก คุณทำงานเก่งนักเธอกระซิบใกล้หูน้ำเสียงช่างอ่อนโยนแต่กลับทำให้ขนลุกกว่าไปทั้งแขน แสงไฟสลัวสะท้อนในดวงตาของเธอวาววับคล้ายมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เขาถอยหลังชนเก้าอี้เอกสารร่วงกระจายเต็มพื้นเสียงดังนั้นกลับทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม หัวหน้าก้าวตามมาเงาของเธอลากยาวบนพื้นคล้ายจะกลืนกินเงาของเขาไปด้วย เสียงฝนด้านนอกหนักขึ้นประตูห้องที่ควรปิดแน่นกลับสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนมีใครพยายามเปิดเข้ามา เขามองไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเงาสะท้อนบนกระจกประตูกลับไม่ตรงกับความจริง เงาของเธอยังคงยืนแต่เงาบนกระจกกลับหันหลังให้เขา ลมหายใจติดขัดราวกับมีใครมากดทับอกเขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความเงียบ หัวหน้าก้มลงมองด้วยรอยยิ้มริมฝีปากค่อยๆขยับแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ทว่าหูของเขากลับได้ยินเสียงกระซิบดังชัดคืนนี้คุณต้องเลือก เลือกระหว่างอะไรเขาไม่เข้าใจแต่สัญชาตญาณตะโกนให้หนี ชายหนุ่มพยายามลุกแต่ขากลับหนักราวถูกตรึงไว้กับพื้น แสงไฟในห้องกระพริบวูบวาบเงาของเธอบนผนังเริ่มขยายใหญ่ผิดธรรมชาติแขนขาเหยียดยาวจนเกือบแตะเพดาน เขารู้สึกได้ถึงความเย็นวาบไหลผ่านต้นคอกลิ่นน้ำหอมเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับชื้นคล้ายห้องปิดตาย หัวหน้าก้มลงมาอีกครั้งดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจังหวะนั้นสอดประสานกับเสียงฝนและเสียงฟ้าร้องราวกับบทสวดลึกลับ ประตูห้องดังเอียดเบาๆราวกับมีใครเปิดเข้ามา ชายหนุ่มหันขวับไปมองแต่ห้องกลับว่างเปล่า แล้วเสียงหัวเราะแผ่วๆก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขาเริ่มแยกไม่ออกว่าเสียงนั้นมาจากเธอหรือมาจากบางสิ่งที่อยู่รอบห้อง อากาศหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก สายตาเริ่มพร่ามัว แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคือใบหน้าของหัวหน้าที่ค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้ เธอกระซิบอีกครั้งเสียงนั้นเย็นเยียบอย่าหันหลังกลับนะไม่งั้นคุณจะไม่รอดออกไปจากที่นี่ เสียงประตูปิดดังปังในทันทีทั้งห้องมืดสนิท ความมืดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ไร้แสงแต่เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่โอบล้อมเข้ามา เขารู้สึกเหมือนถูกกลืนเข้าไปทีละน้อย หัวใจเต้นกระหน่ำจนเขาแทบจะขาดใจ ในความมืดสนิทเสียงฝีเท้าหลายคู่ดังเข้ามาใกล้ ไม่ใช่แค่เธออีกต่อไปแต่เหมือนมีใครหลายคนยืนอยู่ในห้องเดียวกัน ชายหนุ่มพยายามตะโกนแต่เสียงกลับไม่ออก ลมหายใจสุดท้ายติดอยู่ในลำคอ และสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่คือเสียงกระซิบชัดเจนข้างหูเลือกซะ เสียงฝีเท้าหนักๆค่อยๆหายไปทีละก้าว ความมืดในห้องเริ่มคลายออกแสงไฟที่ดับสนิทกลับติดขึ้นมาทีละดวง ชายหนุ่มกระพริบตาถี่ๆก่อนจะพบว่าตนเอง ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเอกสารกระจัดกระจายเต็มพื้น หัวหน้าฝ่ายหญิงยืนอยู่ตรงหน้าเงียบๆแววตาที่เมื่อครู่มืดดำกลับกลายเป็นสายตาอ่อนโยนเหมือนทุกวัน คุณเหนื่อยไปหน่อยเธอกล่าวน้ำเสียงนิ่งสงบราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่เคยมีอยู่จริง เขาหายใจแรงเหงื่อซึมเต็มแผ่นหลังหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเดินเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะไหล่เบาๆกลิ่นน้ำหอมจางลงเหลือเพียงกลิ่นสะอาดแบบเดิมที่เขาคุ้นเคย กลับบ้านเธอดึกแล้วเธอยิ้มอ่อน ชายหนุ่มมองดวงตาคู่นั้นพลันเกิดคำถามขึ้นในใจว่าสิ่งที่พบเจอเมื่อครู่เป็นภาพหลอนจากความอ่อนล้าหรือว่าเป็นความจริงที่เขาไม่ควรรู้ เขาก้มเก็บแฟ้มเอกสารหลีกเลี่ยงการสบตาแต่หัวใจกลับสั่นสะท้าน ขณะกำลังจะก้าวออกจากห้องเสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้งคืนนี้คุณเลือกแล้วใช่ไหม เขาหยุดชะงักทันทีเลือดในกายเย็นเฉียบหันกลับไปมองแต่เธอกลับก้มหน้าจัดเก็บเอกสารราวกับไม่ได้พูดอะไร ชายหนุ่มก้าวออกไปในโถงยาวเสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนัก เมื่อประตูปิดลงเขาหันไปมองกระจกใสข้างทางอย่างไม่ตั้งใจ ในเงาสะท้อนเขาเห็นเธอยืนอยู่หลังบานประตูมองตามด้วยสายตาที่ไม่อาจอธิบายได้ ดวงตาคู่นั้นมืดสนิทเหมือนเดิม เขาเร่งฝีเท้าออกไปสู่ความมืดของค่ำคืนหัวใจยังสั่นสะท้าน และคำถามหนึ่งยังคงดังก้องในหัว เขาเลือกอะไรไปแล้วกันแน่